สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ วันนี้มีข่าวจากการรถไฟที่อยากจะนำมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ว่าตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประชาสัมพันธ์ว่าได้เริ่มให้บริการขนส่งสินค้าพัสดุรายย่อย ประเภทหีบห่อวัสดุไปกับขบวนรถสินค้า โดยนำร่องเส้นทางสายใต้แบบราคาประหยัดแล้วค่ะ ซึ่งการรถไฟนะคะก็การันตีว่าค่าขนส่งถูกกว่าค่าขนส่งทางถนนถึง 70% ค่ะ แล้วก็รับน้ำหนักได้มากถึง 200 กิโลกรัมต่อชิ้นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมเป็นต้นไป การรถไฟเนี่ยจะเปิดให้บริการขนส่งสินค้า โดยจะนำร่องเส้นทางสายใต้แบบราคาประหยัดค่ะ เพื่อช่วยให้ประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าขนาดเล็ก รวมถึง SME ที่มีต้นทุนและก็ขนส่งที่ถูกลงนะคะ เพื่อช่วยลดบรรเทาภาระค่าครองชีพแก่คนไทยในสถานการณ์วิกฤตราคาพลังงานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับสินค้าที่จะใช้บริการขนส่งผ่านการรถไฟนะคะ ต้องบรรจุในภาชนะที่มิดชิดแข็งแรงขนาดกว้างไม่เกิน 2.5 เมตร ยาวไม่เกิน 1 เมตร สูงไม่เกิน 0.80 เมตร หรือ 80 เซนนั่นเองนะคะ และมีเนื้อที่ไม่เกิน 2 ตารางเมตรค่ะ สูงไม่เกิน 1 เมตร มีน้ำหนักไม่เกิน 200 กิโลกรัมต่อชิ้นนะคะ และก็เป็นสินค้าที่ไม่เน่าเสียง่าย อย่างเช่นสิ่งของพวกอะไหล่เสื้อผ้าหรืออาหารแห้งอัตราค่าบริการเริ่มต้นจากสถานีต้นทางไปถึงปลายทางที่ 50 บาท ต่อน้ำหนัก 20 กิโลกรัม ไปจนถึงสูงสุด 470 บาท ต่อน้ำหนัก 200 กิโลกรัม ถ้าเปรียบเทียบกับค่าขนส่งทางถนนก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่า 50-70% เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับประกันความเสียหายของสินค้าที่เกิดจากการขนส่งตามระเบียบของการรถไฟอีกด้วยนะคะการเปิดให้บริการรับส่งพัสดุจะเปิดทุกวันค่ะ เริ่มจากย่านสถานีรับส่งพัสดุสินค้าพหลโยธิน จนถึงสถานีหาดใหญ่ อีกทั้งยังเปิดรับส่งสินค้าระหว่างทางที่สถานีชุมพร สุราษฎร์ธานี ชุมทางทุ่งสง ชุมทางหาดใหญ่ โดยจะใช้เวลาขนส่งจากต้นทางไปถึงปลายทางภายใน 24 ชั่วโมง สำหรับท่านใดที่สนใจใช้บริการรับส่งสินค้ากับการรถไฟนะคะ ก็สามารถเดินทางไปที่ย่านสถานีรับส่งสินค้าพหลโยธินค่ะ ใกล้กับสถานีกลางบางซื่อนะคะ ด้านตรงกันข้ามกับตลาดอตก.ตั้งแต่เวลา 8 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะ และสถานีชุมพร สุราษฎร์ธานี ชุมทางทุ่งสง ชุมทางหาดใหญ่จะเริ่มเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะทั้งนี้นะคะผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยยังได้กล่าวต่อว่าในเดือนสิงหาคมเตรียมขยายการให้บริการขบวนรถพิเศษรับส่งสินค้าทั้งแบบเหมาขบวนและการพ่วงไปกับขบวนรถชนิดต่างๆนะคะเพิ่มเติมอีก2เส้นทางก็คือเส้นทางภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะและก็มีประเด็นที่หลายท่านสงสัยก็คือว่าการรถไฟเนี่ยจะสามารถส่งของได้ทันเวลาภายใน 24 ชั่วโมงและจะไม่เรียกเก็บค่ายกสินค้าเพิ่มอีกใช่หรือไม่นะคะตอนนี้ทีม PR ของการรถไฟเองก็ยืนยันว่าราคาที่คิดเนี่ยเป็นค่ารวมยกสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะและการรถไฟก็มั่นใจว่าจะสามารถส่งสินค้าได้ทันตามเวลาที่กำหนดไว้ก็คือ 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะเป็นอีกข่าวที่น่าสนใจนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้แล้วก็เอาใจช่วยการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ด้วยค่ะและถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะและหวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ